I feel so alive. I got a fresh cut in the denims, all these sexy jeans in my section, and if a nigga wanna run up, boy get done up by the contestant. Damn, slide into your DMs in the PM.
ครับผมหนึ่งเลยก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักกันทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็เข้ามาอยู่ผม Harry Channel เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมมาครับผมวันนี้ขอมาลุยกันในค่าย PG กันเหมือนเดิมผมมาอยู่ใน Caishen wins ครับผมหรืออาแปะนอนของเรานั่นเองนะคุณผู้ชมก่อนอื่นก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยไม่แนะนำให้ทำตามรับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิงท่านเท่านั้นนะครับผมมาคุณผู้ชมก็รู้สึกว่าห่างหายกันไปนานแล้วจากแปะนอนนะผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะเกมนี้ เดี๋ยววันนี้ก็ขอย้อนกลับมาจัดสักหน่อยแล้วกันคุณผู้ชมจะเป็นยังไงไม่รู้ผม ยังจะหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมหรือเปล่าอาแปะ ไปครับผมมาขอตั้งสติแป๊บคุณผู้ชม มาลุยกันเลยดีกว่า รอช้าอยู่ใหญ่ ไปผมวันนี้ก็ ขอจัดเป็น feature แล้วกันไปไม้แรกคุณผู้ชม bet 20เบาๆพอ ไปฮะ ถ้ามาในไม้เดียวผมก็พอเลยนะ ใจอยากไปสุดซอยว่ะคุณผู้ชม ใจอยากไปสุดชอย สุดชอยอะไรเล่าเว้ย ลิ้นพันกันหมดแล้วโอ้โหจะเล่นมุกอะไรวะเนี่ยอยากไปสุดซอยอ่ะ ขอตันอ่ะยี่คนยี่ได้ปะ ขอตันได้ปะ ไปฮะนี่แหละจุดที่ตื่นเต้นที่สุดคุณผู้ชมบอกเลย จะได้เล่นไม่ได้เล่นก็วัดกันที่ตรงนี้ละนั่นไงเล่าโอ้โหไม่น่าพูดถึงเลยอะไรวะเนี่ย พอพูดถึงปั๊บเป็นอย่างนี้ไปคุณผู้ชมขอเพิ่มอีกหน่อยแล้วกันไม้ที่สองฮะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามาใหม่กันด้วยครับผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามผมไปด้วยเด้อแล้วก็อย่าลืมอ่านคำเตือนกันด้วยนะครับ มา โอ้ถ้าไม่ได้เล่นอีกไม้นี้ผมไม่รู้จะทำไงแล้วคุณผู้ชม มันก็แล้วแต่จังหวะด้วยแหละ ถ้าจังหวะจะ เรียบร้อยก็เรียบร้อยดีจริงๆอะไรก็หยุดไม่อยู่ผมบอกเลย <laughs> ใจเริ่มสั่นแล้วเนี่ยโอ้โหเดินทางมาขนาดนี้แล้วว่ะ ไปจัดฟันไปต่ออีกหน่อยคุณผู้ชม เอาวะเป็นไงเป็นกัน เป็นไงเป็นกันเอ้ยอย่าเบรกนะโอ้โหเสียวจัดคุณผู้ชม เฮ้ย อย่าดิโอ้โห มา อย่างนี้มีลุ้นอย่างนี้มีลุ้น เฮ้ยสุดซอยได้เนี่ย มาขออีกที สุดซอยได้เนี่ยถ้าได้นี้ผมไปเลย มาไปเลยดีกว่าคุณผู้ชม เดี๋ยวจะไม่ได้เล่นงานงอกเลย <laughs> โอ้ยถ้าไม่ได้เล่นนี่น้ำตาไหลเลยนะผมอะ ไปฮะ ขอหวานเจี๊ยบหน่อยดิโอ้โหนานๆทีจะได้มาขนาดนี้ เกือบสุดซอยอะ แต่ใจผมไม่กล้าวัดแล้วนะเมื่อกี้ เดี๋ยวอดเล่นไม่ใช่หรอก อดเล่นเรียบร้อยเลย สวยๆ เออมาชิงมาแถวแรกชิง เอ้ยเอสวยอยู่ชิงมาก่อนดีโอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ยดูดิไม่งั้นเต็มเซิร์ฟเลยคุณผู้ชม โอ้โหเสียดายจัดๆแปะนอนจะโผล่เปล่าวันนี้ โผล่ให้หน่อยเถอะ โอ้โห เออสวยอยู่ เอมาโอ้เอแถวแรกฮัลโหลเออสวยจัด ก็มาเด็กครับประทัดมาต่อเออต้องงั้นต้องงั้นยังไงโอ้โห เรียบร้อยครับผม หวานเจี๊ยบฮะ แจ๋วอยู่เออแจ๋วอยู่ เฮ้ย อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งสิเพื่อนยาก ไม่น่ารักเลยนะเป็นแบบนี้เคโอ้โหน่าจะเปลี่ยนเป็นเคว่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไม่เคยเปลี่ยนได้ช็อตไหลเลยนะผมอะ ผมสังเกตหลายทีแล้วเออมาสวยฮะ ไหลดีเออ ไปยาวๆโอ้โห เรียบร้อยครับผม ไปคุณผู้ชมเดินทางกันต่อให้7รอบ ก็รับชมความบันเทิงเท่านั้นเด้อไม่แนะนำให้ทำตามเด้อครับ เด้อ <laughs> อะไรกับนี่ไหลไป เออสวยจัดประทัดเอมาแถว2เอ้ยคิวดิโอ้โหเอบ้าเลย หน้าคิวมาเนาะ มันต้องไหลอ่ะเฮ้ยแปะนอนไม่โผล่เลยเหรอเคสวยมาชิง ชิง ชิงหรือฉับวะชิงดิฉับดิเอออะไรไม่รู้ช่างมันเถอะคุณผู้ชม <laughs> ลุยกันต่อฮะ เฮ้ยแปะนอนไม่โผล่เลยวันนี้ เฮ้ยแปะนอนไม่โผล่เลยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยไม่ทะลุเลยเหรอขอทะลุหมื่นได้ปะ อือหือโอ้โหดูชิงมาแบบ ล่อหน้าล่อตาจริงๆ เรียบร้อยครับผมโอ้ก็ถือว่าโอเคนะคุณผู้ชม แต่โอ้เราได้มาแบบ ได้มา คูณทั้ง รอบหมุนขนาดนี้คุณผู้ชมน่าจะแบบ มันต้องสุดกว่านี้อ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรคุณผู้ชมก็ถือว่าโอเคครับผมหวานเจี๊ยบเหมือนเดิม ไม้เดียวรู้เรื่องฮะเอ้ยไม่ใช่ดิคุณผู้ชม2นี่เนาะเออเพราะเราเรียบร้อยไปทีหนึ่ง ลืมไป <laughs> ก็เอาเป็นว่าไม่น่าจะไปต่อแล้วแหละคุณผู้ชม ก็ถือว่าหวานเจี๊ยบแล้ว <coughs> เดี๋ยวไปดูเกมหน้าดีกว่าว่าเดี๋ยวไปดูผมไปหาเกมใหม่เล่นดีกว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวมาลุ้นกันฮะว่าเกมหน้าจะเป็นเกมอะไรต่อไปเนาะคุณผู้ชมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามผมไว้ด้วยเด้อก็เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย